ช่วง Top Secret
ครับคุณผู้ชมกลับเข้ามาสู่ช่วงที่สองของรายการครับพี่พรช่วงนี้เราจะบุกเข้าครัวร้านบ้านพรแล้ว จะเป็นเมนูนี้ยำผักกูด
ค่ะ ค่ะ
วันนี้พี่พรจะแสดงฝีมือให้เราชมเองเลยไหม
อ๋อ คงไม่สะดวกหรอกค่ะ
ไม่สะดวกเนาะอันนี้จะให้ใครทำเลย
ค่ะ ให้อ่าเชฟหนูแล้วกันนะคะเป็นเชฟมือหนึ่งของร้านบ้านพรค่ะ
เป็นเชฟ มือหนึ่งของที่นี่เลย อาหารทุกจานต้องผ่าน
ค่ะ
ลิ้นของเชฟหนู
ใช่ค่ะ
เพื่อที่จะลองลิ้มชิมรสให้ได้มาตรฐาน
ใช่ค่ะ
นะครับงั้นเดี๋ยวผมขออนุญาตบุกไปหาเชฟหนูเลย
ค่ะ
ครับคุณผู้ชมครับตามไปหาเชฟมือหนึ่งเชฟหนูครับ
ค่ะ
สวัสดีครับผมเชฟหนูจากร้านอาหารบ้านพรนะครับ วันนี้ผมจะมาสาธิตการทำยำผักกูดของสูตรบ้านบ้านพรเรานะครับ ก่อนจะทำกันเราก็มารู้จัก เครื่องปรุงวัตถุดิบที่จะใช้กันนะครับ อันนี้ครับน้ำปลามีน้ำปลานะครับ แล้วก็น้ำเชื่อม กะทิ หอมแดงพริกขี้หนูสวน แล้วก็พริกเผาน้ำมะนาว มะพร้าวคั่วนะครับ แล้วก็มีพริกทอดแล้วก็หอมเจียวครับ ส่วนของสดก็จะมี กุ้งปลาหมึกหมูสับ แล้วก็ผักกูดของเราครับผมครับตอนนี้เราก็จะมาลวกของสดกันก่อนที่จะยำนะครับผม มีหมูสับ กุ้งครับผม แล้วก็ปลาหมึก พอก็จะสุกแล้วเราก็ใส่ผักกูดเข้าไปเลยนะครับ ตอนรอน้ำเดือดเรามาทำส่วนผสมของน้ำยำเลยดีกว่านะครับจะได้เพิ่มเป็นการเสียเวลาของเรา อันนี้ใส่น้ำปลาครับผม น้ำเชื่อมครับ แล้วก็น้ำมะนาว สั่น พริกเผาครับ หอมแดง พริกขี้หนูสวนนะครับ กะทิครับ เราใส่กะเพราคั่วตอนหลังนะครับ เดี๋ยวเราก็มาดูว่าของเราลวก ได้หรือยัง เรื่องของลวกเราก็สุกแล้วเรียบร้อย แล้วคนให้เข้ากันครับ ครับนี่เราก็ยำผักกูดเราเสร็จเรียบร้อยแล้วนี่เรามาใส่จาน แล้วโรยด้วย หอมเจียวครับ พริกทอด เสร็จแล้วครับยำผักกูด ร้านอาหารบ้านพรครับผม